สวัสดีค่ะอันนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันนะคะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการต่อผังลายนี้นะคะ โดยการต่อเป็น2ด้านแบบนี้นะคะ ต่อเป็น2ด้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันนี้ก็คือผังที่เราต่อเราจะถักดอกขึ้นมาจนเหลือแถวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือแถวที่6นะคะ แถวที่6เราก็จะเดี๋ยวเริ่มใหม่นะคะ แถวที่6เราก็จะซีปิดงานตรงนี้ แล้วก็เลื่อนห่วงขึ้นมา1ห่วงนะคะ1หลักแล้วก็โซ่3พันหัวเข็ม มี2หลักนะคะ หลักนี้เราจะเว้นไว้ จากนั้นนะคะ โซ่5 2 4 5 โซ่5แล้วก็มา x โซ่5ทำพอ1คอในช่องนี้นะคะ อันนี้จะเริ่มเป็นมุมแรกของเรานะคะ ทำพอ1คอ4ครั้ง จากนั้นเราก็จะทำโซ่7ค่ะ นี่นะคะ พอได้โซ่7เราก็จะมาเชื่อม โดยเชื่อมหลักช่องแรกคือตรงนี้นะคะ หยิบขึ้นมา สอดเข้าไป ซีผ่านนะคะ แล้วก็โซ่7พันหัวเข็ม ทำพอ1คอ4หลักค่ะ ลงตรงช่องนี้ อันนี้คือมุมแรกนะคะ4อุ๊ยนี่นะคะ ต่อด้วยโซ่2แล้วเราก็จะมาเชื่อมกับชิ้นหลังตรงนี้ โซ่2ค่ะ แล้วก็มาเอ็กกับชิ้นหน้า โซ่2เอ็กกับชิ้นหลัง โซ่2พันหัวเข็มเราก็จะมาทำมุมแหลมของดอกนี้นะคะ มุมแหลม พอ1คอ2ครั้ง โซ่2แล้วก็มา X กับชิ้นหลังค่ะ โซ่2 X กับชิ้นหลังชิ้นหน้า โซ่2แล้วก็มา X กับชิ้นหลัง
ได้ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าคุณแม่
จากนั้นโซ่2ทำช่องนี้นะคะ เราจะทำพอ1คอ4หลัก 3 4แล้วก็เราก็จะเป็นมุมที่2อันนี้ก็จะเป็นมุมแรกที่เราเชื่อมไปแล้วนะคะ เราก็จะเชื่อมจุดนี้จุดที่1 2 3 4 5และจุดที่6เราก็จะมาเชื่อมตรงนี้โซ่7ค่ะ4 5 6 7โซ่7เราก็จะมา x ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่7พันหัวเข็ม ทำพอ1คอลงช่องนี้ พอ1คอ4ครั้งค่ะ นี่นะคะ จากนั้น เราทำไปแล้ว เดี๋ยวให้ดูนะคะ
เขาโทรมาบอกว่าจะไปรับลูกเอง ฉันก็เลยอยู่ทำงาน
นี่นะคะ อันนี้คือซีกแรก ซีกแรกที่เราต่อไป ตรงนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาต่อซีกนี้ ให้มาประกบกันนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ปุ๊บเราก็จะเป็นโซ่สอง
นี่พงษ์อะไรของเธอเนี่ยฮะ เมื่อก่อนก็ยุให้ฉันเลิกกับเขา
โซ่สอง
พอฉันจะเลิกกับเขา
แล้วก็มาเอกกับ
ทำเป็นเหมือนเห็นใจ
ชิ้นหลัง โซ่สอง มาเอกกับชิ้นหน้าทำเหมือนกันนะคะ
โดยที่ไม่ยอมเสียอะไรเลย
แล้วก็มาเอกกับชิ้นหลัง นี่นะคะ ทำพอหนึ่งคอ โดยเว้นช่องนี้นะคะเว้นหลักนี้แล้วก็มาลงทำมุมแหลมนะคะ
ถึงแม้ว่าฉันจะยอมรับพิม
โซ่สอง x
แต่ฉันก็ทำใจยอมรับสภาพการเป็นเมียหลวงไม่ได้
โซ่สองแล้วก็มา x ข้างหน้า
ให้ฉันเป็นคนที่ถูกทิ้ง
โซ่สอง
ดีกว่าเป็นคนที่ต้องใช้สามีร่วมกับผู้หญิงคนอื่น
x ช่องข้างหลัง โซ่สอง
ผู้หญิง
x โซ่สอง
ที่เคยเป็นเพื่อนสนิทฉัน
ขออภัยค่ะ ตรงนี้นะคะ โซ่สองแล้วก็พันหัวเข็ม ทำพอหนึ่งคอสี่หลักค่ะ
ไป
สอง สาม สี่นะคะ แล้วก็จะเป็นมุมนี้ก็คือโซ่เจ็ด
จะมีงานเหรอคะ
ห้า หก เจ็ด
ที่นี่หรอกแต่ว่าเป็นบ้านของ
แล้วก็ x ค่ะ
ฉันกับจ้างจะไปแล้วก็เอาอาหารกลับกินกันด้วย
สอง สี่ สอง สี่ หก เจ็ด x นี้นะคะ โซ่เจ็ด พันหัวเข็มแล้วก็มาเอ็กลงตรงช่องนี้นะคะ ทำพอ1คอ 3 4 มุมนี้ก็จะเสร็จไปแล้วนะคะ นี่ อุ้ย นี่นะคะ แต่ดอกนี้ของเรายังไม่สมบูรณ์นะคะ ยังเหลืออีกมุมหนึ่ง เพราะเรามีแค่มุมนี้ มุมนี้แล้วก็มุมนี้นะคะ แล้วเราจะมาต่อทำต่อดอกตรงนี้ให้เสร็จนะคะ โดยโซ่5ค่ะ เพราะเราจะไม่ต่อแล้วเราก็จะทำเป็นโซ่5 2 4 5 แล้วก็ x 1 2 3 4 5 นะคะ ทำพอ1คอ โดยเว้นหลักนี้ก็มาทำอีกสองหลักค่ะ เว้นหลักนี้ นี่นะคะ แล้วก็โซ่5 2 4 5 แล้วก็ x 1 2 3 4 5 พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็ ทำพอ1คอ 4 ครั้ง นี่นะคะ แล้วตรงมุมนี้ไม่ต้องต่ออะไรแล้ว เราก็จะทำโซ่15ค่ะ 2 3 4 5 7 8 9 10 11 12 13 14 15 พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ทำพอ1คอลงตรงนี้ค่ะ 4 ครั้งเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เป็นมุมสุดท้ายแล้วนะคะ นี่
อะไรวะ
มุมสุดท้าย จากนั้นก็โซ่5 x โซ่5แล้วก็ C ปิดงานค่ะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ต่อ3มุมของเรา ก็จะมี2นะคะ ต่อ2ซีกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ